ปุ๋ยเกล็ดโกแมกนะครับของบริษัทกิฟฟารีนเป็นปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับมีสูตรอะไรบ้างนะครับสามสิบ สิบ สิบนะครับสูตรเร่งต้นเร่งใบเร่งยอดแล้วก็เราจะใช้ปลูกใหม่หรือว่าหลังเก็บเกี่ยวนะครับในการทำใบชุดใหม่นะครับสูตรนี้นะครับนะสูตร สิบห้า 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 และก็สูตร ยี่สิบ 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 เป็นสูตรเสมอสูตรนี้บำรุงทุกส่วนสามารถใช้แทนนะครับสามสิบ สิบ ได้หรือนะครับจะใช้กรณีทำลูกขนาดเล็กและลูกขนาดใหญ่นะครับขนาดเล็กใช้ สิบห้า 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 ถ้าทำลูกขนาดใหญ่ใช้ ยี่สิบ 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 นะครับสูตรเร่งดอกของเรานะครับเรามีสูตรนะครับนะฟอสฟอรัสสูงนะครับ สิบห้า สิบสอง ตัวกลางสูงครับ สิบเจ็ด แล้วก็ สาม ห้า สิบสาม สิบเจ็ด นะครับสูตรนี้ช่วยการสะสมอาหารเปิดตาดอกบำรุงช่อดอกป้องกันดอกร่วงนะครับแล้วก็ทำให้ดอกดกด้วยครับแล้วก็สูตรสุดท้ายครับนะสูตรโพแทสเซียมสูงครับหก ยี่สิบ สามสิบ น้ำหนักรสชาติสีสันความหวานครับสูตรนี้นะครับจะช่วยนะครับทำให้ท่านได้ผลผลิตที่มากขึ้นหนึ่งกิโลสามารถใช้นะครับกับน้ำได้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรครับสนใจทักใต้โพสต์ใต้ข้อความมาพูดคุยกันได้ครับ